ครับผมสวัสดีครับผมอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวสตาร์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ เมื่อวานลาวสตาร์เด่นมาสองตัวนะครับหลักร้อยเป๊ะนะครับ ฟันศูนย์นะครับ ฟันศูนย์ ขาลูดขาวิ่งรวยนะครับ เมื่อวานขาลูดขาวิ่งรวยสองเด้งสาม สองสองเด้งนะครับ เกือบแตกครับ มี สี่เก้าศูนย์ มา สี่แปดศูนย์ ต้องขออภัยครับที่ไม่แตกสามตัว โอเคครับ วันนี้ วางต่อครับ มาเจอกันต่อ ลาวสตาร์วันนี้เด่นครับ สองสามครับ สองสาม ขารูดขาวิ่ง จัดสองครับ จอครับ หนึ่งสอง สามสอง หกสอง ถ้ากลัวกระโดดติดเก้าติด ถ้ากลัวมันกระโดดก็ติดสองเก้าเก้าสองไปนะครับ สามหนึ่ง หนึ่งสามดีกว่า หนึ่งสาม หกสาม แล้วก็หนึ่งหกครับ พอเด่นอีกคู่นึงมันได้หนึ่งหกมาตัว ผมก็เลยจับวินไปสองหนึ่ง สองหนึ่ง สองหนึ่งสามหก อ่า โดยประมาณนี้ครับ หลักร้อยใส่สามนะครับ หลักร้อยใส่สาม ก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ ลาวสตาร์ออกผล สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยประมาณครับ ไม่เกินบวกลบไม่เกินหนึ่งนาทีก็ประมาณสี่สิบหกนาที แต่ไม่ แต่ไม่ออกก่อนแน่ <laughs> ก็ ลาวสตาร์ก็วางทุกวันครับ ก็ถือว่า อาทิตย์ที่แล้วนี่หลุดไปแค่รอบเดียวมั้ง หลุดเด่นหลุดไปรอบเดียวมั้งอาทิตย์ที่แล้วนะ ผมก็ว่าเดินดีนะครับ แต่เพียงยังเจาะไม่ค่อยแม่น ขารูดขาวิ่งยัง ขารูดขาวิ่งยังพอ พอชื่นใจครับ พอชื่นใจ เพราะว่ามา มาดี บางครั้งมาสองตัวเลย มาคู่ บางแต่ไม่มาคู่ ส่วนมาไปแยก แยกบนแยกล่าง แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวฟันมา ตัวฟันมา ตัวรองมา มาแทบทุกวัน หลุดแค่วันเดียวอะหลุดเมื่อวันไหน หลุดเมื่อวันที่ หกหกสามสี่ห้า วันนั้นวันเดียว ทั้งนั้นก็มา โอเคนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ลองพิจารณาดู ลาวสตาร์ ใครเล่น ใครเล่น ใครไม่เล่นก็ดูไปเฉยๆครับ โอเคนะครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับ จากช่องอาร์ตนิเคอินะครับ รวยๆครับ